กลับมาพิสูจน์เรื่องจริงกันต่อนะครับกับสาเหตุของการเสียชีวิตที่มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ครองแชมป์มาอย่างยาวนานนั่นคืออุบัติเหตุครับ ส่วนหนึ่ง ต้องยอมรับนะครับว่าพฤติกรรมของผู้ที่ขับขี่ในบ้านเรานั้นยังประมาทยังใช้ความเร็วสูงและไม่เคารพกฎจราจร ส่งผลให้ยอดตายบนท้องถนนนั้นเพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง หลายครั้งครับคุณผู้ชมครับที่เราได้เห็นภาพความสูญเสีย วินาทีเป็นวินาทีตายการเกิดอุบัติเหตุ แต่นั่น ไม่ได้เป็นตัวแปรที่ทำให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุลดน้อยลงแม้แต่น้อยครับ วันนี้นะครับเรามาร่วมกัน เตือนก่อนตายบนท้องถนนกับเรื่องจริงเหล่านี้ครับ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ที่สาม
นี่คือภาพนาทีชีวิตที่กล้องหน้ารถบันทึกภาพเหตุระทึก จังหวะที่รถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็วสูงพุ่งชนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่จอดรอเลี้ยวเข้าโรงเรียนอรวินวิทยาอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง แรงกระแทกทำให้มีผู้บาดเจ็บถึงหกคนในจำนวนนี้อาการสาหัสสองคน ขณะที่อีกเหตุการณ์บันทึกได้จากกล้องติดหน้ารถเช่นกันจังหวะที่มีรถพ่วงสิบแปดล้อวิ่งมาด้วยความเร็วสูงพุ่งชนท้ายรถกระบะจนเสียหลักออกนอกเส้นทางเข้าประสานงากับรถที่วิ่งสวนทางมาอย่างจังเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตคาที่หนึ่งราย
จอดอยู่หมองนั่น สลอดมุ่งนั่นวันนี้รถพ่วงมันมากไหนบูมันมาต่ำท้ายคันนั้นส่งไปใส่พวกโนนี่แหละ
มันมันมันมาชนท้ายมันมันขวาง
จ้ารถจอดอยู่หมองแล้วนี่แหละนี่
มันเลี้ยวเลยยัง
ตีไฟเลี้ยวพวกหนูสลอบจอด
แต่ว่าหัวรถมาท่านมาแม่นบ่
จ้า
หัวรถคันนั้นมาท่านมา
มันก็เลยพุ่งมาหาพวกหนูหลังจากนั้น
เหตุสลดใจอีกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถพ่วงเช่นกัน เมื่อกล้องวงจรปิดเผยภาพวินาทีเป็นวินาทีตายของอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง เกิดพลิกคว่ำกวาดเอารถจักรยานยนต์ที่จอดรอสัญญาณไฟจราจรทั้งสามคันล้มลงระเนระนาด มีคนตายคาที่หนึ่งศพ บาดเจ็บอีกสามคน นอกจากนี้หลายชีวิตของผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ยังต้องสังเวยบนท้องถนนจากการใช้ความเร็ว โดยขาดสำนึกด้านความปลอดภัย และที่สำคัญคือความประมาท นักวิชาการจากมูลนิธิไทยโรดที่ทำงานด้านความปลอดภัยทางถนน เปิดเผยข้อมูลกับทีมงานพิสูจน์ความจริงว่า การใช้ความเร็วในการขับขี่ผนวกเหตุการณ์เฉพาะหน้า เช่นการหยุดกระทันหัน เข้าโค้ง หรือแม้แต่การหักหลบขณะใช้ความเร็วสูง ย่อมเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อ
ซึ่งหากใช้ความเร็วที่สูงเนี่ย ระยะเวลาที่ใช้เนี่ยอาจจะเท่าเดิมแต่ระยะทางที่ใช้จะเพิ่มขึ้นเพราะรถเนี่ยเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่ไปตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นคนที่ขับรถเร็วเนี่ยหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นเนี่ยจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงเบรกไม่ทัน แม้ว่ารถจะสภาพดีนะครับในกรณีที่รถสภาพดีถนนดีทุกอย่างแต่ขับรถเร็วเนี่ย กับคนขับรถช้าเนี่ย ระยะทางในการจอดรถก็จะไม่เท่ากันเพราะว่าเขารู้ก่อนเขาสามารถที่จะจอดรถเมื่อเมื่อให้เกิดการชนหรือสามารถชะลอความเร็วให้ใช้ความเร็วเข้าโค้งได้อย่างปลอดปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ความเร็วที่สูงเนี่ยจึงมีโอกาสทำให้เกิดการชนมากกว่าใช้ความเร็วที่ปกติ
และแน่นอนว่าหากใช้ความเร็วสูงบนท้องถนน โอกาสที่จะควบคุมทิศทางรถในจังหวะคับขันก็เป็นไปได้ยากขึ้นด้วย นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้รถเสียหลักเสียการควบคุม และเกิดความสูญเสียขึ้นในที่สุด
มีงานศึกษาวิจัยอยู่นะครับว่าการอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถเนี่ยชนกับคนเนี่ย หากชนด้วยความเร็วที่ไม่สูงนักเช่นความเร็วที่ไม่ถึงห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยโอกาสการเสียชีวิตเนี่ยจะค่อนข้างต่ำอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแต่หากใช้ความเร็วแต่หากความเร็วที่ชนเนี่ยสูงกว่านั้นนะครับเลย ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยโอกาสการชนเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นไปถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพูดพูดง่ายๆคือว่าถ้าคนเนี่ยถูกรถชนในความเร็วประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ในห้วง สิบ ปีที่ผ่านมา ศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน หรือสวปท.ระบุว่า คนไทยต้องสังเวยชีวิตบนท้องถนนเฉลี่ยวันละ สามสิบ คน บ่งชี้ด้านความปลอดภัยทางถนนที่ย่ำแย่ ขณะที่พฤติกรรมขับรถเร็ว ยังคงเป็นสาเหตุหลักทำให้เกิดอุบัติเหตุ ส่วนสภาพถนนไม่ได้มาตรฐาน มีวัตถุอันตรายข้างทาง เป็นแค่ปัจจัยเสริม นี่อาจหมายถึงข้อเสนอให้กฎหมายจราจรบ้านเรา ต้องควบคุมบังคับใช้อย่างเข้มข้น รวมถึงการสร้างจิตสำนึกของผู้ขับขี่ ให้เคารพกฎจราจร ที่หากทุกคนร่วมกันปฏิบัติตาม ตัวเลขอุบัติเหตุของไทย ที่เคยสูงติดอันดับโลก จะต้องลดลงมาอย่างแน่นอน
มีข้อมูลจากมูลนิธิไทยโรดนะครับ ที่ระบุว่ามีงานวิจัยที่ยืนยันได้ว่า หากผู้ที่ขับขี่ใช้ความเร็วเกินกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากมีการชนประสานงาเกิดขึ้นนะครับ โอกาสของผู้ที่ขับขี่จะเสียชีวิตนั้นแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในฐานะที่ผมทำงานกับมูลนิธิร่วมกตัญญูมายาวนานนะครับ เจออุบัติเหตุ เจอความสูญเสียผู้ที่เสียชีวิตมากมาย นะครับ มาจากการประมาทแล้วก็ไม่เคารพกฎจราจร หากผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วก็จบนะครับ แต่ถ้ายังอยู่แล้วต้องพิการไปตลอดชีวิตนะครับ เป็นภาระของพ่อแม่ อันนี้ผมขอฝากเตือนไว้กับทุกท่านด้วยนะครับ มาถึงช่วง รู้เล่ห์ทันภัยนะครับ วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าการเสริมความงามนะครับ มีวิวัฒนาการก้าวล้ำตามยุคสมัยอย่างมาก แต่แม้จะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่อ้างว่า ปลอดภัยเห็นผลเร็วทันใจ สุดท้ายก็เหมือนกับดาบสองคม ที่มีทั้งข้อดีและผลเสียของผู้ที่นิยมศัลยกรรมเสริมความงาม ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณสันสนีมีชูสารครับ
ช่วงรู้เล่ห์ทันภัยกับดิฉัน สันสนีมีชูสาร ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งคำกล่าวนี้ใช้ได้ดีในทุกยุคทุกสมัยค่ะ เช่นเดียวกับนวัตกรรมเสริมความงามที่ปัจจุบันรุดหน้าไปไกลกว่าที่คิดทำให้เชื่อว่าการสวยด้วยมือแพทย์กำลังได้รับความนิยมเกือบถึงขีดสุด นวัตกรรมเสริมความงามเหล่านี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียทำให้สาวๆบางส่วนหันไปใช้วิธีเสริมความงามด้วยการกินทานและฉีดตามคำโฆษณาชวนเชื่อเพราะมองว่าน่าจะทำให้เป็นอันตรายน้อยกว่าการผ่าตัดติดตามความเสี่ยงจากนวัตกรรมเสริมความงามเหล่านี้ในรู้เล่ห์ทันภัยคืนนี้ค่ะ ข้อความและภาพวิดีโอเปรียบเทียบการใช้งานบนหน้าเพจ Facebook ของแท่งลบรอยเหี่ยวย่นหรือโบท็อกซ์สติ๊กอวดอ้างสรรพคุณช่วยลดริ้วรอยยกกระชับใบหน้าเด้งภายในหนึ่งนาทีกลายเป็นโฆษณาที่อย.ออกมาเตือนผู้บริโภคเมื่อไม่นานมานี้ว่าทุกอย่างที่เห็นโอ้อวดเกินจริงก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อผู้บริโภคถือเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเท่านั้น
สำหรับ stick ตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับคน คือไม่ใช่เหมาะหมายความว่าคนแก่เอามาใช้กันหนังมันเหี่ยวแล้วก็คิดว่าไม่มีประโยชน์อะไร
ไม่ต่างจากผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเสริมความงามบนใบหน้าชนิดอื่นที่โหมกระหน่ำอวดอ้างสรรพคุณมุ่งเน้นการลบรอยเหี่ยวย่นยกกระชับสร้างความเต่งตึงให้กับใบหน้ารวมไปถึงการฉีดสารเคมีเข้าร่างกาย ที่ล้วนชวนเชื่อว่าจะไปช่วยเปลี่ยนเม็ดสีผิวหรือเมลานินให้ขาวใสเติมเต็มคอลลาเจนลดรอยลึกเฉพาะจุดบนใบหน้าและเปลี่ยนรูปหน้าให้เป็น V-shape ตามต้องการ นวัตกรรมเสริมความงามเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นโบท็อกซ์ ฟิลเลอร์ หรือร้อยไหม นายกสมาคมศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแห่งอาเซียนอย่างคุณหมอชลธิศ สินรัชตานันท์ระบุว่าจัดอยู่ในกลุ่มประเภทที่ไม่เรียกว่าศัลยกรรมเน้นกลุ่มเป้าหมายสาวๆที่อยากสวยในวัย สามสิบ ขึ้นไปที่เริ่มมีริ้วรอยปรากฏบนใบหน้า
การใช้สารที่ยังไม่คิดว่าจะได้มาตรฐานก็คือไอ้ stick นี่แหละ นะก็ยังไม่ได้มาตรฐาน หรือมาร้อยไหมก็ถือว่ายังไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะฮะ หรือจะไปใช้ฟิลเลอร์ก็ ยังมีปัญหาอยู่ มันไม่ได้ ไม่ได้ช่วยร้อยเปอร์เซ็นต์คือฉีดไปแล้ววันหลังมันเป็นตะปุ่มตะป่ำ
ต่างจากมุมมองของหญิงสาววัย สามสิบ ต้นๆคนนี้โดยอาชีพของเธอที่ต้องพบปะผู้คนมากมายการศัลยกรรมใบหน้าจึงเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆที่เธอเชื่อว่าจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าเมื่อแรกเจอ
คือเวลาทำงานเนี่ยจูค่อนข้างจะเจอคนเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลิกเป็นเรื่องสำคัญมากอะไรเงี้ยอย่างสมมติว่าถ้าเปรียบเทียบกับว่าตัวดำแล้วแบบว่าสิวเยอะๆเลยคือไม่ดูแลตัวเองเลยอะอะไรง่ายๆเงี้ยมันในการคุยกับลูกค้าหรืออะไรเงี้ยมันก็ความน่าเชื่อถือจูคิดว่านะมันก็จะลดลงอะไรเงี้ยค่อนข้างมีผลเหมือนกัน เพราะว่าการที่ทำแบบเนี้ยคือมันเป็นเรื่องชอบส่วนตัวที่ว่าจูมันทำให้จูเซลล์ขึ้นในการที่จะคุยงานหรือว่า present งานต่างๆอะไรเงี้ยมันทำให้จูกล้าเจอคนมากขึ้นกล้าพูดมากขึ้นมากกว่า
เจ้าของบริษัทเอเจนซี่ส่งคนไทยไปเรียนต่อต่างประเทศ เปิดใจกับทีมงานรู้เล่ห์ทันภัยว่า ตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งแรกจากการเสริมจมูก ด้วยแท่งซิลิโคน ขณะเรียนมหาวิทยาลัยปีสี่ จากนั้นได้ลองฉีดกลูต้าและวิตซี เพราะอยากมีผิวขาวใสแบบออร่าตามกระแสดารา ก่อนจะมองหาวิธีทำให้หน้าเรียวเล็ก และตัดสินใจฉีดโบท็อกซ์ ฟิลเลอร์ ตามด้วยร้อยไหม เพียงเพราะอยากมีรูปหน้าแบบ V-shape
โดยส่วนตัวเองแล้วเนี่ยจะเป็นคนชอบอะไรที่ แบบทานเข้าไปหรือทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับร่างกายปุ๊บเห็นผลทันทีเลยอย่างนั้น ทีนี้ก็เลยไปพบค้นเจอกับการฉีด อย่างเช่นฉีดกลูต้าฉีดวิตามินซี ฉีดฟิลเลอร์อะไรต่างๆทีนี้พอฉีดปุ๊บเนี่ยพวกนี้มันเป็นการกระตุ้นที่แป๊บเดียวมันเห็นผลเลยเพราะว่ามันฉีดเข้าเส้นเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเสพติดเรียกว่าเสพติดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าชอบกับการทำอย่างนี้มากกว่า
เธอยอมรับว่าเป็นความชอบส่วนตัวจนเรียกได้ว่าเข้าขั้นเสพติดศัลยกรรม เพราะอยากสวยแบบเห็นผลทันตา จึงศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองผ่านอินเทอร์เน็ต และถามข้อมูลจากเพื่อนสนิท ว่าที่ไหนดี ที่ไหนปลอดภัย โดยไม่สนใจราคา เช่นเดียวกับจมูก ที่เธอแก้ไขมาแล้วสองครั้ง จากซิลิโคนมาเป็นแบบหยดน้ำ และเตรียมเข้าสู่กระบวนการแก้ไขครั้งที่สาม ด้วยการตัดกระดูกอ่อนหลังใบหู มาสร้างเนื้อจมูกให้ยาวขึ้น
อย่างจูเนี่ยเลือกที่จะทำศัลยกรรมต่างๆก็ตามหรือว่าฉีดอะไรต่างๆเข้าร่างกายก็ตามเนี่ยคือจุ๊มมองว่ามันเป็นผลของการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น ในการขายงานหรือว่าในการทำงานในชีวิตประจำวันก็เถอะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจุยอมที่จะทำอย่างนี้
เมื่อนวัตกรรมเสริมความงามในบ้านเราพัฒนาขึ้น จนเรียกได้ว่าบูมถึงขีดสุด ไม่ต่างจากประเทศเกาหลี คุณหมอชลทิศเชื่อว่าในอนาคต คนไทยจะไม่ยอมแก่ ทุกคนยอมฝืนธรรมชาติ โดยหันมาพึ่งมีดหมอ ไม่ว่าจะเป็น Face Lock Face Lift อาร์ เอฟ หรือ Growth Factor แต่การฝืนธรรมชาติด้วยการพึ่งมีดหมอทั้งหลายเหล่านี้ ย่อมมีทั้งข้อดีและเสีย เพราะสุดท้ายแล้วจำเป็นต้องเติมและเสริมตามระยะเวลาที่กำหนด เสียทั้งเงินและต้องเจ็บตัวต่อเนื่องแลกกับความสวย นายกสมาคมศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแห่งอาเซียนแนะว่า หากต้องการที่จะสวยแบบอมตะตามธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าสวยสมวัย ต้องหันมาใส่ใจดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่อายุอย่างน้อย โดยหลักปฏิบัติ ห้า ข้อสำคัญ นั่นคือ นอนให้เพียงพอ หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ และทานอาหารดีๆ เพียงเท่านี้คุณก็จะสวยจากภายในสู่ภายนอก นวัตกรรมสวยด้วยมือแพทย์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มศัลยกรรมหรือไม่ศัลยกรรมล้วนมีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะบางคนทำมาแล้วไม่สวยก็กลับไปแก้ไขทำใหม่เสียเงินไปหลายหมื่นหลายแสนบาท ขณะที่บางคนหยุดทำเพราะใบหน้าเสียโฉมดังนั้นก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรใส่อะไรหรือกินอะไรลงไปในร่างกายควรไตร่ตรองให้ดีอย่าปล่อยให้ความสวยแบบฉาบฉวยมาทำลายสุขภาพของตัวคุณเอง พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเพราะคุณต้องรู้กลโกงรู้ทันเล่โจรกับรู้เล่ห์ทันภัย
สวัสดีครับพบกับดรราเบลเช่นเคยนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปถอดรหัสการประหยัดพลังงานกับฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงถ้าพร้อมแล้วสูดหายใจลึกๆและก็เตรียมกระดาษปากกาไว้ไปกันเลยครับ ฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงหน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นติดอยู่ที่ไหนไม่ต้องคิดมากครับดูที่ค่าใช้จ่ายต่อปีรุ่นไหนประหยัดเงินได้มากกว่าซื้อเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับของผมนั่นเองจดทันกันไหมครับถ้าไม่ทันเอางี้ เห็นฉลากนี้ที่ไหนเมื่อไหร่รู้ไว้ประหยัดชัวร์ ฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงช่วยคุณประหยัดชาติได้ประโยชน์
ช่วงหน้าพบกับศรัทธาของชาวกะเหรี่ยง ต่อหลวงพ่อนวมจังหวัดราชบุรี